ผู้ฟัง ตอนนี้เรื่องราวของลุงพล ดูเหมือนจะไม่ใช่ของลุงพลคนเดียวละ น่าจะเป็นเรื่องของคู่แค้นเก่าระหว่างทนายกับอุจจาระ รวมไปถึงเรื่องอุจจาระกับคนอื่นๆด้วย เนื่องจากว่าอุจจาระทำตัวกลางอวดเก่ง หาเรื่องคนไปทั่วทั้งที่ไม่มีเหตุอันบังควร ทีแรกแปลกใจ ว่าลุงคิดถูกหรือผิด ที่เลือกทนายตั้มมาช่วยทำคดีให้ ถ้าหมายออกที่ลุง ตอนนี้เข้าใจแล้วและเห็นด้วยว่าลุงคิดถูกและทำถูก การที่เลือกทนายตั้มเป็นการกระตุ้นให้อุจจาระคลั่ง คนเวลาคลั่งจะขาดสติ เหมือนคนบ้าจะทำอะไรโง่ๆแบบไม่รู้ตัว ทำแบบสิ้นคิด ยังไม่ทันไรยังคลั่งได้ขนาดนี้ ทนายเหมือนรู้สันดานอุจจาระเลยเปิดเกมยั่ว ปั่นหัวอุจจาระให้หมุนเป็นเด็กปัญญาอ่อนไปเลย ไม่ว่าใครเข้ามาในกกอกหรืออยู่ในกกอก ถ้าแสดงตัวว่าอยู่ฝั่งลุงพลปกป้องลุงพล ก็จะมีศัตรูทันทีแบบไม่รู้ตัวว่าศัตรูเป็นใครอยู่ที่ไหน จะมีคนหวังร้ายเตรียมให้ร้ายได้ทุกเมื่อ ฟังแล้วอย่าเพิ่งกลัวจนหัวหดตดหายนะครับ เพราะพวกนี้หลบอยู่ตามหลืบตามซอกก็จริง แต่มันเป็นแค่เห็บหมา เป็นแค่ไรตัวน้อย ทำอะไรไม่ได้มากกว่าทำให้เรารู้สึกระคายผิวเท่านั้นเอง ทุกวันนี้รู้สึกอายแทนหมอผี ที่ต้องใส่ผ้าถุง เต้นตามเสียงโหยหวนของปอบผีฟ้าผู้เป็นเมีย ไม่เหมือนในหนังในละครที่ดู หมอผีต้องปราบผี นี่เสือกโดนผีสะกด ผิดหวังจริงๆ สงสัยหมกมุ่นเรื่องใต้สะดือบ่อย มุดกระโปรงปอบเยอะเกิน คาถาเลยเสื่อม ของมืดของดำเลยวิ่งเข้าตัว ถ้าไม่นับเรื่องคดีน้องชมพู่ ซึ่งยังไม่รู้ว่าหมายจะออกที่ใคร เรื่องอื่นๆที่ลุงโดนฟ้อง ทั้งเป็นคดี และยังไม่เป็นคดี ทั้งหมดนี้ เป็นแค่เรื่องขี้หมากองเดียว ซึ่งบรรดาหมาหมาขี้เรื้อนขี้รวมกันไว้ สุดท้ายก็จะถูกชะล้างหมดไป ทำอะไรลุงไม่ได้ หรือไม่บางส่วนของขี้ต้องให้หมาขี้เรื้อนบางตัว กลืนกลับลงคอตัวเองไป เพื่อเป็นบทเรียน ไม่ให้ขี้เรี่ยราดอีก เดือดร้อนชาวบ้านชาวเมือง คลิปนี้ ขออนุโมทนาบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองให้ FC ทุกท่าน จงอยู่อย่างปลอดภัย ไร้ทุกข์ ไร้โศก จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด สาธุ
ขอบคุณเจ้าคุณปู่ ที่พูดออกมา ได้ทำคลิปดีๆให้ฟัง สมใจแท้ ถูกใจจัง สาธุ